สวัสดีค่ะกระเทยเฒ่ามาเมาส์มอยนะคะ พอดีว่าฉันฝันเห็นมีดก็เลยมาดูทำนายฝันฝันอีกแล้วนะคะ งวดนี้มีเลขหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเก้าสี่สี่สี่เจ็ด ฝันว่าได้จับมีดพระฝันฟันไม้หรือสิ่งของทายว่าจะหมดเคราะห์ หรืออาการเจ็บป่วยจะหายเร็วๆวัน แหมสี่หนึ่งเพิ่งแหมเพิ่งมาฝันเนี่ยเนาะ ก็ไม่รู้อะนะเพิ่งมาฝันมันออกหนึ่งสี่ไปละ แหมรู้งี้ก็ฝันก่อนก็คงจะได้แล้วหนึ่งสี่สี่หนึ่งก็ไม่เป็นไรค่ะเลขอื่นก็ยังมีมีหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าสี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเก้าสี่สี่สี่เจ็ด อุ้ยกินมากก็ฝันมากก็เออก็มาลงคลิปนะคะเลขเด็ดถ้าฝันเห็นมีดประมาณนี้นะคะจะหายป่วยหายไข้หมดเคราะห์ค่ะฝันเห็นมีดอืม ก็ว่ากันไปฉันฝันว่าฉันว่ามีคนมาขอซื้อมีดฉันมีดเก่ามีดหมออะไรอย่างเงี้ยในฝันน่ะเออ ฝันเป็นเรื่องราวนะคะไม่มีอะไรมากมายลงแค่นี้แหละค่ะคลิป ฝันเห็นมีดจ้า